สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Imm Anawin นะคะ พรุ่งนี้จะเป็นวันสารทจีนนี่ พี่อิ่มกับคุณยายเขาก็เลยช่วยกันทำขนมเข่งค่ะ พี่อิ่มกำลังทำอะไรอยู่
กำลังเช็ด
ใบอะไร
ต้น
ใบอะไรคะ
กำลังเช็ดต้นกล้วยครับ
ใบ
ใบกล้วย
ยาย
ใบกล้วย
อิมเช็ดหมดแล้วครับ
ใบตองลูก
เก่งมาก
ครับ เก่งมาก
โชว์ให้เพื่อนดูซิใบตองที่เช็ดเสร็จจะเป็นยังไงสะอาดเป็นไง
ว้าว นี่เป็นใบตองจากต้นกล้วยที่บ้านเราเลยนะ ไม่ต้องซื้อ
เราก็จะเอาแบบมา แบบวงกลมเนี่ยเพื่อจะมาทำเป็นถ้วยขนมเข่งนะโชว์ให้เพื่อนๆดูซิ
อืม อ่า ใช่แล้ว อืม
ต่อไปเราก็จะมาเย็บเป็น
เน้น
เข่ง
เข่ง
ขนมอะไรลูก ขนมเข่งอ่าอันนี้
แข่ง
เออ
เราคือจะเล็กยกเย็บเป็นเข่ง วิธีวางใบตองก็คือใบกล้วยมันจะมีเป็นทางอย่างนี้เห็นไหมลูก เราก็สับกันใบนี้ตั้งใบนี้ขวางเพื่อที่ มันจะได้ไม่แตกอ่ะ
อืม เก่ง ถูกต้อง
อืมเราเย็บเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมาเตรียมแป้งแล้ว
เว้นี่ไง
อ่า มีใครเราผสมแป้งอยู่
ได้ตรวจความด้วย
เอาแป้งมาให้อยู่
ครับ เดี๋ยวยายสอนทำแป้ง เนี่ย เดี๋ยวยายทำกระทงมาให้ดูเป็นตัวอย่างนี่
นิ้วขาว
โอเค
ต่อไปเราก็จะมาผสมแป้ง แป้งที่ใช้ทำขนมเข่ง ใช้แป้งข้าวเหนียว อย่างเงี้ย เป็นแป้งสำเร็จรูปแป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียว
รีบเท
อ่า เทลงไปเลย
เทเยอะๆเหรอ
เทหมดนี่เลย เราจะทำครึ่งกิโล ถุงหนึ่งนี่คือครึ่งกิโล ทำเบาๆเดี๋ยวมันจะฟุ้งลูก อ่า น้องอิ่มช่วยยาย เขย่านิดนึงให้มันลงไปหมด
อืม
โอเค อ่า เสร็จแล้ว
แป้งข้าวเหนียวครึ่งกิโล
สีขาว
ใส่แป้งมันไปสักหนึ่งทัพพี
แป้งมัน
แก้มเท
แป้งที่สองคือแป้งมันใช่ไหมคะ แป้งมันนิดเดียวใช่ไหม
นิดนึงสักหนึ่งกระบวยนี้นะ
อืม หนึ่งกระบวย โอเค
แล้วก็แป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้า
เท่าๆกับแป้งมัน
ทำใช้
เลยน้ำตาลทราย โรยไปครึ่งกิโล เยอะเลย
โอ้โหมีแต่ขาวๆลอยๆอย่างแบบ
อ่าทีนี้เราก็คนแป้งกับน้ำตาล
เดี๋ยวผมอิ่มคุณเอง
เบาๆนะลูกอย่าให้หกน้องอย่ามานั่งตรงนี้สิลูก
มีแป้งอะไรบ้างนะยายทวนสิ
แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้าแป้งมัน แล้วก็น้ำตาลทราย อย่างนี้ก็ได้ลูกตักไปคนไม่ได้ก็ตักอย่างนี้เอออ่ะ
โอเค โอเคโอเค
ค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็ ใส่น้ำไป
ค่อยๆใส่น้ำไปเรื่อยๆอะค่ะหรือหรือคนก่อน
ใส่น้ำไปเรื่อยๆแล้วก็คน อ่ะ เบาๆลูกเดี๋ยวหก
โอเคเบาๆอย่างนั้นแหละครับ เก่งมาก
คนไปอีกให้ให้แป้งลงไปในน้ำเบาๆเออ ลงไปในน้ำมา
เหมือนแม่มดอย่างเงี้ย
หึ
เนี่ยเหมือนแม่มด
อ๋อเหมือนแม่มด <laughs> ใช่ใช่กวนยาเหรอ <laughs> แม่มดกวนยาใช่ไหม อ่าระหว่างพี่อิ่มช่วยคนนะยายเย็บใบตอง
เย็บกระทง เย็บกระทง
ยายทำเข่งไว้รอนะ
เหนียวจังเลย
ใช่เอาอีกเอาอีกเอาอีกให้น้ำตาลมันละลายก่อนนะ
ช้าเดี๋ยวหก
ใช่ช้าๆเดี๋ยวหกเก่งมาก
ต้องมีขาวๆอยู่
ครับ พอเราเอาไปนึ่งไฟร้อนมันจะกลายเป็นสีใสครับ
โอเค
อ่าตอนนี้เรากำลังหยอดแป้งใส่ขนมเข่งกันแล้ว
เอาแล้ว
พอเราเย็บขนมเข่งเสร็จเรียบร้อย ก็เอาน้ำมันพืชใส่ข้างในเข่งนิดนึง เพราะว่าเวลานึ่งมาเวลาแกะทานมันจะได้ไม่ติดเข่งเนาะ แล้วก็เอาแป้งที่เราผสมไว้เนี่ยค่อยๆหยอดลงไป ไม่ต้องหยอดเต็มเข่งเนาะ
เต็มเข่งเนี่ยมันจะ
ต้องเต็มเข่งเหรอ
มันจะได้ฟูๆสวย
อ๋อเวลาฟูมันก็จะพอดีใช่ไหมไม่ไม่ล้นออกมานะประมาณประมาณนี้เนาะ
ๆใช่อ่ะ
ประมาณนี้อืม อ๋อ โอ้
โดดเก่งมาก
เก่งอ่ะ
โดดเก่งมากเลย
โอ้ยเป็นผู้ช่วยที่เยี่ยมมากเลยเนี่ยครับ <laughs> มาเพื่อนๆน้องอิ่มทำเองเลย อิ่มทำได้เพื่อนๆก็ทำได้นะ ตอนตอนเราจะหยอดขนมเราก็เอาตั้งซึ้งไว้ได้เลยนะ
อันนี้
เสร็จแล้วเราก็จะได้
ใช่ได้กิน
เอาขนมนึ่งได้เลย
เดี๋ยวแป้งยังเหลือยายเก็บกระทงเพิ่ม อ้าวน้องอิ่มเร็วละ น้ำเดือดแล้วใช่ไหมลูกอันนี้เอาเอาขนมที่น้องอิ่มหยอดเอาไว้เมื่อกี้ ตั้งเลย ตั้งเลยเดี๋ยวรออีกหนึ่งชั่วโมง ยกขึ้นเลยเอาฝาปิด ฝาปิดนะ แล้วหนึ่งชั่วโมงมาเจอกันนะจ๊ะขนมเข่ง
อ่าพี่อิ่มเป็นไง เทสในการชิมขนม
อืม
<laughs> ก่อนไหว้มีคนเทสให้ก่อนเอาเป็นไงคะ
อร่อยรสชาติ อร่อยรสชาติ
รสชาติดี อืม นุ่มหนึบไหม นุ่มๆเหนียวเหนียว
นุ่มๆเฉยๆ
อ๋อ หวานหวาน ระวังกัดใบตองเข้าไปนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ขนมเข่งคลิปการทำขนมเข่งของเราง่ายๆก็สามารถทำเองได้ที่บ้าน
ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
เย้